แต่ในบ้านไม่โดนแดด ระวังไตเสื่อม เกี่ยวอะไร มาดูกัน ไตของแพทย์จีนไม่ได้หมายถึงโรคไตที่เราเข้าใจกันทั้งหมดครับ แต่เราจะพูดถึงเรื่องพลังงานไตซะส่วนใหญ่ พลังงานไตสะท้อนความทรงจำและกระดูก ดังนั้นนะครับ ผู้สูงอายุที่ไม่ค่อยเจอแดดเนี่ย มีแนวโน้มความทรงจำและมวลกระดูกของเขาจะลดลงครับ บางคนก็จะเริ่มหลงหลงลืมลืมๆ เมื่อกี้พี่พูดอะไร กระดูกเริ่มดังกรอบกรอบแกรบแกรบ วิธีการง่ายๆนะครับ ออกไปสู้แดด
ไม่ใช่สู้แบบนั้นค่ะหมอ
แอโรบิก คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มี <laughs> ฝังเข็ม ครอบแก้ว เพื่อกระตุ้นไตหยางของเราให้ทำงานดีขึ้น ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง ความทรงจำดีขึ้น แถมทำให้สมองของเราปลอดโปร่งมากขึ้นครับ ตื้อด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 ื้อตื้อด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 ื้อ